อ เดี๋ยวผมขอทำน้ำจิ้มก่อน อันนี้ข้าวคั่วนะ ใส่ไปเลย อุ้ย เราลืมซอย นี่ เดี๋ยวมาผัดเนื้อแบบ มีดก็ไม่คมเท่าไหร่ ขอรอชิมเนื้อก่อน นี่เนื้อนะครับ ผักแพว มีผักแพวด้วยนะ ตับ ตับ มาครับ ตับหวานๆ ตับหวานจริงครับ กรอบมากเลย ผักกาด ผักกาดเกาหลี 30 กีบ 30 กีบ พันตับ พันเนื้อ 30 กีบ พันตับ พันเนื้อครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาครับ 30 กีบ พันตับ พันเนื้อ คุย คุยกัน โกย โกยให้เข้มๆ เลย สะระแหน่ โอ้โห นี่ต้องแก้คาวหน่อย อื้อหือ มา อื้อหือ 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 สามอย่างเลย เต็มสูบ เข้าเซตเลย 30 กีบ พันเนื้อกับตับ มาเด้อ อื้อหือ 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 อื้อหือ